ปรบมือให้กับ bam bam ด้วยนะฮะวันนี้ ถือว่า NICHKHUN ดูแลน้องดีมาก นะฮะ55
กลัวเขายุ่งครับ
ครับ
กลัวเขาต้องอยู่กับผู้ใหญ่เงี้ยไม่อยากให้เขาดูแต่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ bam bam อ่ะ alert จริง คิวก็เคยเจอแล้วก็เหมือนฟัง bam bam รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตอบถูกแล้วคุณ55เราเป็นห่วงน้องดีด้วยเอ้า NICHKHUN มีอะไรอยากฝากถึง bam bam ไหมครับ
ผมว่าตอนนี้bam bam เขาก็ โตแล้วนะเพราะว่าผมเจอเขาตั้งแต่ตอนเขาตัวเท่านี้ครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คือตอนนั้นรู้สึกเป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่มาจากเมืองไทยแล้วก็ มา training ที่อยากจะเพื่อที่จะเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับก็เลยพยายามจะ ให้คำแนะนำดีๆกับเขาเพราะว่าอยากให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีเป็นศิลปินที่ดี
ครับ ครับ
นะฮะก็เลยอยากจะบอกเขาว่าตอนนี้ bam bam ก็ กำลังทำดีอยู่แล้วก็ ทำดีอย่างนี้ต่อไป
อ่า
นะ แล้วก็เรื่องพวกนี้ไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้ เรื่องนี้ อยู่กับเราสองคนแล้วเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวเองเข้าใจไหม
โอเคนะ bam bam นะ เดี๋ยวพี่คุณพาไปกินข้าวแต่อย่ามาบอกเขาดิ เนี่ยถือว่าเป็นคุณเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้อง แล้วก็ยังให้คำแนะนำน้องด้วยนะฮะวันนี้น้องก็ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะเหมือนกับคุณเองนะครับพูด
ครับผม